ที่สุดเลยครับพี่น้องครับ เรื่องราวของน้องไรอัล กาจบัณฑิตครับพี่น้องครับ เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม น่ายินดีครับพี่น้องครับ กับอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับ กับทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับพี่น้อง เมื่อบ่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เองนะครับ ทางเพจค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับ ได้โพสต์นะฮะ กับโปรเจกต์ครับพิเศษนี้ไว้นะฮะ ต้องบอกเลยครับว่ากับโปรเจกต์นี้เล่นเอาพ่อๆ แม่ๆ FC แฟนคลับของน้องไรอัลครับ ต่างมีความสุขต่างชื่นมื่นกันอีกแล้วนะฮะ กับโปรเจกต์พิเศษนี้นะครับพี่น้องครับ นั่นก็คือโปรเจกต์พิเศษครับ ไรอัลขับขานเพลงครู เพลงเพราะจากครูไพบูลย์ บุตรขัน ในเพลงสามหัวใจครับพี่น้องครับ ซึ่งเป็นผลงานเพลงเพราะๆ นะครับ เป็นผลงานเพลงที่ดังในอดีตนะฮะ น้องไรอัลเองครับ เอามาร้องในโปรเจกต์พิเศษนี้กับทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับพี่น้อง ได้ทำขึ้นเนาะ ซึ่งบอกเลยครับ ใครยังไม่เข้าไปฟังนะฮะ อย่าลืมครับพี่น้องครับ คลิกเข้าไปฟังได้เลยทางช่อง YouTube ครับของยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะฮะ แล้วจะได้พบกับ โอ้โห เสียงอันไพเราะครับพี่น้อง เสียงละมุนมากๆ เลยนะฮะ นี่คือสิ่งที่เฮ็ดให้ FC แฟนคลับครับ ของน้องไรอัลใจฟูกันอีกหนึ่งโปรเจกต์นะฮะ หลังจากที่ทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับพี่น้องครับ หลายๆ โปรเจกต์นะครับ หลายๆ ชิ้นงานเนาะ ที่ได้มีโปรเจกต์ร่วม บ่ว่าสิเป็นกับน้องอุ๋งอิ๋ง พี่น้อง กับโปรเจกต์ร่วมกับงานเพลงหมอดูหมอใจครับ ตอนนี้ยอดวิวก็กำลังไหลลื่นเนาะ หรือว่าจะหลังจากที่มีโปรเจกต์ร่วมกัน แล้วก็มีโปรเจกต์นะครับ มาร่วมขึ้นเวทีร้องคู่กันกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งกันอีกครับ บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เสร็จสรรพครับ กับโปรเจกต์ที่น้องไรอัลเองได้ไปขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ และกับโปรเจกต์ต่อมาก็คือกับเวทีคอนเสิร์ตครับ ของโตเกียวมิวสิกของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ผูกคอต่อแขนฉลองครบ 1 ปีของค่ายเพลงโตเกียว นะฮะ น้องไรอัลก็ได้ขึ้นเข้าไปวาดฝีไม้ลายมือฮะ โชว์พลังเสียงอันละมุนครับพี่น้องครับ สมครับกับแชมป์ครับ 200 สมัยครับพี่น้อง ต้องบอกเลยว่า เป็นศิลปินครับ ที่มีน้ำสุ้มน้ำเสียงแบบว่าหนึ่งอักขระนะครับพี่น้อง หรือว่าจะเป็นคำร้อง คำกล่าว หรือว่าสิ่งต่างๆ ที่น้องกระทำ โอ้โห ชัดเจนครับ กับเนื้อหาถ้อยคำที่ร้องออกมานะฮะ และก็กับโปรเจกต์ล่าสุดตรงนี้ฮะ ที่ได้ทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ นั่นก็คือโปรเจกต์พิเศษก็คือขับขานเพลงครูนี่แหละ คือเพลงสามหัวใจ เข้าไปฟังกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะฮะ สิ่งที่พ่อๆ แม่ๆ FC ครับ นะฮะ จะได้จากลูกชายคนนี้นะฮะ นั่นก็คือครับความสุขครับพี่น้อง พ่อๆ แม่ๆ FC ของน้องไรอัลครับ ใครยังไม่เข้าไปฟังนะฮะ เข้าไปติดตามรับฟังกันได้เลยครับพี่น้องครับ ทางช่องยูทูบยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ แม่ นะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่านะครับ ผ่านไปเท่าไหร่เลย 49 นาทีนะครับ 49 นาทีครับ การดูอยู่ที่ 2,000 นะครับ 2,000 กว่านะครับพี่น้องครับ ยอดกดถูกใจก็ 600 กว่ายอดกดถูกใจกันเข้าไปแล้วครับพี่น้องครับ เนาะ ฟังแล้วฟังอีกครับ รอบนี้ก็ก่อนที่ผมทำคลิปอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็เป็นรอบที่ 10 นะครับ รอบที่ 10 พอดีที่เปิดคากันอยู่นี่นะฮะ กับงานเพลงครับ สามหัวใจ โอ้โห นะครับ กับไรอัลกาจบัณฑิต ขับขานเพลงครูไพบูลย์ บุตรขันครับพี่น้องฮะ ต้องบอกเลยนะฮะ และก็คอมเมนต์นะครับ 190 กว่าคอมเมนต์แล้วครับพี่น้องครับ ต่างคนเป็นคอมเมนต์ที่มีมติเป็นทางเดียวกันนะฮะ ต่างคนต่างบอกว่าเพราะมากๆ นะฮะ สุดยอดครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่คือสิ่งที่พ่อๆ แม่ๆ FC แฟนคลับของน้องไรอัลนะครับ บ่ว่าสิเป็นน้องไรอัลจะมีโปรเจกต์ น้องไรอัลจะไปทำอะไรนะครับ FC แฟนคลับ พ่อๆ แม่ๆ ต่างเข้าไปสนับสนุน ต่างเข้าไปซัพพอร์ตเนาะ กับน้องนะครับ ด้วยดีเสมอมา กับโปรเจกต์พิเศษ กับโปรเจกต์นี้ก็คงจะเป็นเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องครับ หวังว่าแรงใจจากพ่อๆ แม่ๆ นะครับ ก็คงจะเข้าไปซัพพอร์ต เข้าไปสนับสนุน เข้าไปเบิ่งกันหลายๆ ครับพี่น้องครับ เข้าไปชม กดไลค์ กดแชร์นะครับ คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์เยอะๆ ยิ่งคอมเมนต์เยอะนะฮะ กับงานเพลงเนี่ยนะครับ ยิ่งคอมเมนต์เยอะ นะครับ ฟีดหรือว่าการนำส่งนะครับ มันก็สินำส่งได้เยอะขึ้นครับพี่น้องครับ เนาะ เพราะฉะนั้นครับ คอมเมนต์ แชร์ นะครับ วิวครับพี่น้อง ถ้าบาลานซ์กันได้ 3 อย่างนะฮะ รับรองปังอีกแน่นอนนะครับ ได้ฟังแล้วนะครับ ต้องยอมรับเลยว่าเสียงของน้องครับ มีพลัง มีมิติ แล้วก็ละมุนอย่างที่พ่อๆ แม่ๆ FC แฟนคลับ นี่แหละครับพี่น้องครับ จึงไม่แปลกใจเลยว่าน้องเนี่ยฮะ ไรอัลเนี่ยนะครับ เป็นหยังครับ จั่งได้แชมป์ จั่งบ่มีคนต่อสู้นะฮะ จนได้สละหรือว่าขอวางไมค์ในรายการเองนะครับ เสียงแบบนี้หาตัวจับยากนะครับ ต้องบอกเลยว่าเนื้อเสียงของน้องเนี่ย โอ้โห นะครับ ละมุนนะครับ แล้วก็ไพเราะนะครับ ซึ่งตอนนี้ฮะ น้องเองก็มีงานรับเชิญนะครับ หรือว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตหลายๆ งานนะครับ เวลาพักผ่อนก็ว่าง บางงานก็หนึ่งงาน สองงานต่อวันก็มีนะครับ เอ้า นะครับ จั่งใดก็ดีนะครับ ฝากกับโปรเจกต์นี้ไว้กับพ่อๆ แม่ๆ FC น้องไรอัลกันด้วยนะครับ ใครยังไม่กดเข้าไปฟังครับ กดเข้าไปฟังได้เลยนะครับ รับรองครับ จะหาทางออกไม่เจอนะครับ ตอนนี้ผมก็โดนตกไปเรียบร้อยแล้วครับ หาทางออกบ่พ้อดอก ยอมรับเสียงครับพี่น้องครับ น้องน่ารักมาก ยิ่งย้อนกลับไป ผมพยายามย้อนกลับไปครับพี่น้องครับ ดูคลิปเก่าๆ ตั้งแต่น้องวนเข้ามาประกวดพี่น้องครับ บ่ว่าเสียงดีแค่ ณ ปัจจุบันนะ น้องเป็นคนเสียงดีตั้งแต่เริ่มย่างก้าวเข้ามาประกวดพุ้นล่ะพี่น้อง เสียงดีอีหลีนะฮะ อันนี้ยอมรับเลยนะ เป็นกำลังใจดีๆ ให้กับน้องไรอัลครับพี่น้องครับ ขอบคุณแรงใจดีๆ กับพ่อๆ แม่ๆ FC แฟนคลับ สู่ผู้สู่คนกันละกันครับ ที่ผ่านกันเข้ามาเห็นคลิปตรงนี้นะครับ พูดคุยทักทายกันได้กับอีสานคุยนัวเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องราวดีๆ นำมาบอกกล่าวบอกจากัน ผ่านสื่ออีกหนึ่งช่องทางตรงนี้กันละกัน คลิปนี้ สวัสดีครับ